สวัสดีครับ SanMinifarm สวัสดีครับ สาวโพโพ มาลัดงัวแล้วครับนะ มื้อนี้ อาจจะคลิปขาดๆ หายๆ <laughs> ภารกิจเที่ยงเย็นเขายังมีอยู่ครับนะ ใกล้จะหมดแล้วครับนะ ใกล้จะหมดฤดูแล้ว เหลืออีกบ่เกินอาทิตย์ครับนะ น่าจะหมดแล้ว มีเก็บตกไปเรื่อยๆ เอานะ สระก็เกือบหมดแล้วครับเนาะ นอกเหนือจากเก็บตกครับนะ ก็มานำกันไกลๆ ครับนะ ก็สร้างแต่พอล้วนเลยครับนะ โอ้โห ว่าของ SanMinifarm นี่จะมานำฝูงบ่ เพราะว่าไปนำควายนะครับนะ แต่ว่าบ่ปรากฏเห็นควายครับ เอา ควายบ่เห็นครับ ควายขึ้นมาหมดแล้ว ได้ครบบ่น้อเนาะครับ ทีมงานมาไล่ครับ อาจจะไล่อยู่นำกันอยู่นะครับ ปู้น ค่ะ คันนี้ว่าบ่พอทรายกับของ SanMinifarm ครับ อยู่พุ้น ไกลๆ ครับ แนมไปนี่ เป็นหน่อยๆ ขึ้นหลายๆ หลายๆ ขึ้นหน่อยๆ เป็นจุ่มหน่อยๆ คันเกินหกเจ็ดตัวนี่เป็น SanMinifarm แท้ๆ เหมือนจะเป็นพ่อทรายครับ เอาเบิ่งก่อน อาจจะเป็นหมู่ซ่าของ SanMinifarm ก็ได้ครับนะ แต่ว่างัวน้อยขาวบ่มีนะ พ่อทรายครับนะ SanMinifarm น่าจะมานำฝูงแล้ว มันอยู่ใกล้ถนน เขาอาจจะลัดขึ้นมาแล้ว ย่างโฮกันอยู่นั่นเป็นจังใด ตัวใดลงไปไล่แล้วพุ่น ให้เบิ่ง อ้าว ออกหน้าหมู่เลย มันแม่นบ่น้อเนาะบาดนี้ หมู่เร็วนี่ออกหน้านี่ หมู่ช้าอยู่จังใดนี่ มันแม่นบ่นั่น <laughs> เอาแล้ว เอาแล้ว บ่สำบายใจแล้วนะ ให้เบิ่งนั่น อ่ะ ช้าคือจังแวบๆ ครับนะ แม่นงัว SanMinifarm บ่ ซึ่งช้านะ พู้น มันทันได้ขึ้นถนนอยู่พู้น เบิ่งทรง เอามาก่อนนี่ผู้ใด โอ้ นี่ ของแม่เหลียวครับ เอ๊ะ หาหมู่ไปหัวหน้า พี่ มาก่อนแล้ว ให้เบิ่งกันนะ ห้าตัว หกตัว เจ็ดตัว แปดตัว แม่กันนะครับ มาก่อนส่ำนี้ครับนี่ ของแม่ย้อยครับ หมู่ช้าเฮาอยู่จังใด เขาไปไล่มาให้บ่ โอ้ ย่านบ่ไล่ <laughs> จังใด แดงๆ อยู่ คือสิบ่แม่นครับ พาไปเลยครับ นี่แม่น้อมครับ นี่ของพ่อฤทธิ์ พ่อฤทธิ์ตัวขาวไปใส่ขึ้นครับพุ่น ตัวขาวน่าจะเป็นของพ่อฤทธิ์ครับตัวนั้น น่าจะเป็นสัตว์ครับ ตัวแดงบัดจานนำครับ ได้มานำบ่น้อเนาะบาดนี้ ฮะ ได้หมู่ช้ามานำบ่
อะไร
พุ่น พุ่นของพ่อฤทธิ์ เห็นไหมซึ่ง เอ้า จังได๋คือได้ร้องเพลงมื้อนี้ เอ้า แล่นไปข้างล่างแล้ว ผู้ใดเป็นไรอยู่พุ้น ของพ่อซ้ายครับ นี่ของพ่อฤทธิ์ครับ เป็นจะ เอาทางนี้ก่อน อันนี้ โอ้ พ่อพันธุ์ยังอยู่นี่ครับ อยู่ในฝูงครับ พ่อพันธุ์อยู่ในฝูงอยู่ครับนะ ตอนนี้อยู่ซ่าครับ มันมีฟาร์มครบบ่ หมูซ่าครับ เลี้ยวไปแล้ว มีคนไล่ครับ ไล่หมูซ่ามันขึ้นกว่านะครับ ส่งยางนี่ผู้ใดน้อเนาะครับ อยู่ไกลๆ โอ้ ครับ พ่อรัดกับห้องเบ้ครับ อ่ะ แม่นแท้ เอา ฝูงซ่าเฮาหายครับ ซ่าอีหลีครับ อยู่ซ้ายหมู่ครับนี่ พ่อพันธุ์ครับนี่ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ พ่อเตี้ยนี่ พ่อเตี้ย พ่อเตี้ย อันนี้แม่ดอนมั้งครับเนี่ย นี่พ่อเตี้ยครับ พ่อเตี้ยครับ พ่อเตี้ย นี่ครับ ของคัมแบ็ก นะ โอ้ ซ่าอีหลี พ่อพันธุ์ พู้น ยังไม่ได้เตือนว่าจะขึ้นมาอยู่ครับ นะ ว่าคัก แม่กวามครับ แม่กวามคัมแบ็กนะ ไอ้ลูกดิ เอ้ย คือบ่เอาลูกมันนี่คือย่างเร็วแท้บัดนี้ พู้น เตี้ยมาลัดครับ ไป ไป ไปเร็ว แม่คือบ่ถ่าลูก ปกติถ่าลูกนะครับ มื้อนี้คือไปเป็นทรงสิเป็นสัตว์บ่ คือจั่งใด ไปย่างย่าง เร็ว มาซ้ายครับ เฮ้ย เออ ถ่าอยู่ครับ ยืนถ่าอยู่ ตำขาซะเนาะ ตำจนได้ เอ้ย ไงง่องครับบัดนี้ เบรกก่อน มาขึ้นมา ให้มันทำให้คนออกมาไล่นะ มีซ้ำนี่บ่ ได้ลงไปจับพุ่นบ่ซั่น บ่อนเขาสาเนี่ยเขาเลี้ยวไป โอ้ สองสา สาใส่กันทั้ง อยู่ติดกันนะ
ใกล้กัน
ไป เอ้ย อุ้ย เอามา เฮ้ย ไปมา อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย มา อุ้ย มันคำ โอ้ย หมู่เทิงหน้าครับ พ่อหมู่เทิงหน้า หมู่หนึ่งพุ่น ออกเทิงหน้าหมู่พุ่น บ่ท่าเลย ย่างกุนๆ เลยพุ้น หิวน้ำผู้ใดบุ โอ้ หิวน้ำอีหลี พุ้น ลงสาละพุ้น อยู่ใกล้น้ำบ่ขึ้น มันบ่ขึ้น มันอยู่ส่ำนี่ สิย่างฮอดน้ำก็บ่ฮอด น้ำบ่อนเขาสาเทิงน้ำอยู่ในหนองก็บ่อึด แหงบ่ขึ้น มาแต่นำควาย ควายมันอยู่ไส มันคือกินน้ำได้ เจ้าของคือบ่หากินน้ำ เออ น้ำพ่อ บ่แล่นไปนำเขาอีกซะล่ะ อยู่นำควายหลายมื้อได้ ไล่หนีไปได้ก็แล่นไปหาคือเก่า พุ้นเฒ่าฤทธิ์พุ้นอยู่ในพุ้น งัวน้อยหิวน้ำ นาฤทธิ์ แม่น สีขาว บ้านจานเด้ ไปนำผู้บ่าวบ้านจานเด้ แดงๆ เอา สันตัวแม่ไป ขาวก็สิไปนำตัว เอ้ย สาเป็นบ้าแล่นนำตัวเถิกเนาะ มีแต่ตัวเถิกแล่นนำ โอ้ย ของบ่คือครับ โอ้ นาฤทธิ์ นาฤทธิ์ สีขาว งัวบ้านจานนั่น สีแดง ตรงนั้นบ้านเฮาแล้วนั่นคือ สีแดงน้อยๆ บ่ฮู้ เออ ก็งัวขึ้นนั่นล่ะ เออ โอ้ มันกลับเมือแล้วเว้ย มันฮู้จักความเว้ย แต่ว่าของเจ้าของ บ้านเจ้าของสิย่างนำเขาเสืออยู่ เฮ้ย นำผู้บ่าวเสือ ออกจากโรงพยาบาลเรียบร้อยครับ เป็นบ่าวขึ้นเลยครับนะ มาลัดงัวคือเก่า บ่ลัดคนลัดงัว ห้องดี ของคอกแม่ย่อย ของคอกแม่กอดครับนะ ลัดสองคอกเลย เพิ่นออกมานะครับนะ น้อง ถ่ายครับ ใส่น็อกซี่ 2 เม็ดครับ อยู่บ่ครับนี่ ไคแน่เลย ซัด 2 เม็ดเลย ใส่กล้วยหมู่เว้น นี่ย่างนำแม่ <laughs> เศร้าไหลอยู่มั้ง <laughs> ใส่ไปสองเลยครับ เออ เดินได้ กี่บ่ไหลละมั้งนะ เห็นเสาอยู่สองมื้อ สามมื้อ มื้อที่สามไหลจวกเลย เป็นน้ำเลยครับ นี่ กอกเหลืองบ่ทันครับ ต้องน็อกซี่อย่างเดียวครับ จัดเลย ให้หมู่เว้นนี่ครับนะ สำหรับ 13 ไคแน่ครับ เบิ่งอาการแล้ว เบิ่งท้ายเพิ่นบ่เห็นมีงน เอ้า บ่ทันกลับครับ เอ้า คือสิได้ไปไล่ดอกเด้อครับเด้อบัดนี้ บ่ ไปลำบากมา ปล่อยมันโลด สิบ่แล่นมานำคือเก่าหั่นตั๊ว มันสิไปไส เฮ้ย เอ้ย เอ้ย กลัวอยู่ เอ้ย เฮ้ย ไปเลย อันนี้ก็จะมาวนเขาอีหยังนี่ เอ้ย ไปเลย ไปเลย แฮงไล่แฮงแวครับนี่ พ่อไปดอนครับ เอ้ย อันตัว มาเลย มาอยู่ครับ มาอยู่ เอ้า มวยบัญจารย์สองบ่ครับ เฮ้ย เกิดสิมาบ่ครับ นี่จังอวยอยู่ มาเด้อ น้ำสระสูบบ่อขึ้นครับนะ นี่ จะเหลือบ่อของพ่อวินครับนะ หิวน้ำครับ หิวน้ำ อยู่ใกล้ๆ น้ำบ่ย่างไปกินครับ หิวน้ำอะครับ บัดไปกินบ้านโลดครับ มื้อตกน้ำกินอยู่บ้านครับ ต้องไล่ๆ ครับ อยู่ใกล้ๆ น้ำไปแท้ ขี้คร้านบ่ย่างไป อดน้ำอยู่หมดมื้อหมดเว็นครับ งึดหลายครับ เอ้ย ขึ้นไปสิย่างไปอีกหน่อยก็พ้อน้ำแล้วครับ บ่ไป ไปได้ไหม หัวหน้าหัวหลังอีก หนึ่ง โอ้ย เอ้ย ไปไป ไปได้ไหม โอ้ย ฮู้แล้วสาเหตุ ไอ้ยัง มันขวางเขาครับ มันกินถาดขวางเขาซื่อตัวนี้ เอ้ย มันพ่อนบ่ย่างครับนะ เอ้ย ได้ไหม เอ้ย เอ้ย ไปเลย ว่ามันเป็นหยังยังบ่ไปครับ ไปเด้อ ไม่ดอนครับ ของพ่อว่อนนะครับ ตัวนี้ ผมคอกไม่ดอนพ่อว่อนนี่แหละนะ อันนี้ลูกคราวเดียวครับนี่ ลูกเป็นตาเบิงนะครับนี่ แม่มันสมบูรณ์ครับ ตัวบ่ใหญ่ครับ แต่ว่าให้ลูกดีครับนะ งาม ไป เอ้ย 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 ขึงใส่กันครับ ให้เบิ่งบัดนี้ มาไปบัดนี้ พู้น แก้งซ่าเฮาครับ เอาย่างนำหมู่ละกันครับเนาะ จะไล่ฝูงเร็วนี่ซะก่อนครับเนาะ ไถไปหลายแล้วครับนะ ไล่ฝูงนี่ไปซะก่อน ว่าซั่น บ่ย่างมานี่น้ำสิกินได้กับควายนอนครับ นี่ มีแต่ควายครับ ลง เหม็นครับ งัวก็อยู่ยาก ควายหลายครับนะ งัวควายถืกก็เลยหลายครับ บ่ได้ขายนำแน่ละ ควายก็หันมาเลี้ยงหลายช่วงโควิดครับนะ หลายตื่มกันครับบัดนี้ ก็บ่ได้ขายแฮงตื่มกันครับนะ ทั้งควายทั้งงัวมันหลายบัดนี้ ขายก็ถืกครับนะ ผู้ใดซื้อมาเลี้ยงช่วงลุบทุนแน่ครับนะ ก็สู้กันไปครับนะ SanMinifarm ก็เลี้ยงไว้ถ้าเบิ่งอยู่นี่ล่ะ ตอนนี้ก็ 15 ตัวแล้วครับนะ เป้า 20 ตั้งแต่ก่อนเริ่มเลี้ยงใหม่ๆ ก็ว่าเป้า 20 ว่าสิเลี้ยงให้ฮอด 20 นี่ก็ใกล้แล้วล่ะครับ แต่ว่าปุ๊ สูงสุดเคยเลี้ยงได้ 17 ตัวนะครับนะ ก่อนปล่อยออกไป นี่ก็ 15 แล้วเนาะ ถ้าแม่นราคายังบ่ขยับเขยื้อนนี่ก็ โอกาสสูงอยู่ครับ สิเก็บไว้โดนอยู่ สู้กันไปครับนะ ช่วงนี้ก็สู้กันไปครับ สิว่าจั่งใดล่ะครับนะ ราคาถืกหลายก็บ่ขายครับนะ เอาไว้ถ้าเบิ่ง ขี้ใส่คอกก็บ่เป็นหยังเด้อเนาะ แต่ว่าเจ้าของเนี่ย มันยามเกี่ยวหญ้านี่ หัวซักหัวขวมครับนะ มันยามเลี้ยงก็ พยายามเลี้ยงหลายๆ ครับ เกี่ยวหญ้านี่หน่อย <laughs> ช่วงไล่ทุ่งก็สำบายอยู่ครับ ได้ไปเลาะแหน่ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็แล้วเลยครับนะ ลุยกันเต็มที่หน้าฝน ถ้าฝนตกได้ขังคอกก็นี่ลำบากช่วงนี้ครับ เกี่ยวหญ้าตัดหญ้า นี่อะ บ่เลี้ยงบ่มีน้ำท่วมจั่งซี้ครับ บ่ค่อยมีครับ ว่าแล้งสิหลายนะ มาแล้วผู้ใดซ้อนรถผู้ใดมานะ พอผันมากับซาเล้งผู้ใดนะ อ่ะ SanMinifarm ก็มาพุ้นแล้ว พ่อเตี้ยมาแล้ว เอ้า คลิปนี้พอๆ กันส่ำนี้ครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ